เหมียวและหมอกนั่งมองเจ้าของบ้านกำลังลูบหัวทั้งคู่ แต่เหมียวเริ่มรู้สึกว่าเจ้าของให้ความสนใจและมีท่าทางรักหมอกมากกว่า เจ้าของโยนลูกบอลให้หมอกวิ่งไปคาบมา เหมียวแอบมองจากโซฟา ด้วยสายตาไม่พอใจ เหมียวกระโดดลงจากโซฟา เดินไปขโมยลูกบอลของหมอก แล้ววิ่งหนี หมอกวิ่งตามเหมียวไป แต่เหมียวซ่อนลูกบอลไว้ใต้ตู้ หมอกหงุดหงิดเริ่มเห่า เจ้าของเห็นหมอกเห่า เลยให้ขนมกับหมอกเพื่อปลอบใจ เหมียวโกรธมากขึ้นที่เจ้าของทำแบบนี้ เหมียวแอบผลักแจกันบนโต๊ะให้แตก เพื่อจะโยนความผิดไปให้หมอก ทำท่าทางเหมือนหมอกเป็นคนทำเอง เจ้าของดูหมอกที่ทำแจกันแตก หมอกหูตกเดินหนีไปนอนที่มุม เหมียวเดินไปเยาะเย้ยหมอกที่มุม หมอกเริ่มรู้สึกแค้น หมอกแอบเห็นเหมียวได้นอนบนตักเจ้าของ เลยตัดสินใจแก้แค้น หมอกคาบรองเท้าเจ้าของไปวางไว้หน้าประตู แล้วเห่าให้เหมียวดูเหมือนทำผิด เจ้าของดูเหมียว เหมียวโกรธจัด เริ่มวางแผนใหญ่ เหมียวแอบเปิดประตูหลังบ้านตอนกลางคืน หวังให้หมอกหนีออกไป หมอกตื่นมาเห็นประตูเปิด เดินออกไปสำรวจข้างนอก เหมียวเห็นหมอกออกไปนอกบ้านแล้วตามแผนที่วางไว้จึงไปปิดประตูตามหลังหมอก แล้วนอนลงอย่างสะใจ ตื่นเช้ามา เจ้าของ ตื่นมาไม่เจอหมอก เริ่มตื่นตระหนกหมอกหายไปไหน เจ้าของออกไปตามหาหมอก เหมียวแอบยิ้มอยู่บนโซฟา หมอกโกรธที่ถูกเหมียวแกล้ง วิ่งออกไปนอกบ้านแล้วว่าพลาดท่าตกบ่อน้ำเก่าหลังบ้าน เหมียวเริ่มรู้สึกผิดเมื่อได้ยินเสียงหมอกร้องงอจากบ่อ แต่ไม่กล้าบอกเจ้าของ หมอกพยายามปีนออกจากบ่อ แต่ผนังลื่น และน้ำเริ่มสูงขึ้นจากฝนที่ตก เจ้าของกลับมาบ้านมือเปล่า ไม่เจอหมอก ร้องให้เรียยกชื่อหมอก เหมียวเริ่มตื่นตระหนก เหมียวตัดสินใจวิ่งไปดูบ่อน้ำตอนกลางคืน เห็นหมอกจมน้ำเกือบถึงคอ เหมียวพยายามช่วยหมอกโดยใช้เล็บขุดดินรอบบ่อ ให้ลึกขึ้น แต่ฝนทำให้ดินเละและขุดยาก หมอกเริ่มหมดแรงลอยนิ่งในน้ำ เหมียวร้องเหมียวเหมียวด้วยความกลัว เหมียววิ่งกลับไปในบ้าน คาบเชือกของเล่นมา ผูกกับต้นไม้แล้วโยนลงบ่อให้หมอก ผมอบคาบเชือกไว้ในปาก แต่ไม่มีแรงดึงตัวเองขึ้น เหมียวพยายามดึงเชือกจากข้างบน เหมียวร้องดังจนเจ้าของตื่นมาเห็น วิ่งมาช่วยดึงหมอกขึ้นจากบ่อ หมอกเปียกโชกและสลบอยู่ในอ้อมแขนเจ้าของงอ เหมียวมองด้วยความสำนึกผิด หมอกนอนป่วยที่บ้าน เจ้าของดูแลอย่างใกล้ชิด เหมียวแอบเอานมมาให้หมอก แต่หมอกยังไม่ตื่น หมอกเริ่มขยับตัว เหมียวดีใจ จนน้ำตาไหล หมอกลืมตา เห็นเหมียวอยู่ข้างๆ รู้สึกซึ้ง เจ้าของกอดทั้งเหมียวและหมอก ร้องให้ดีใจ เหมียวกับหมอกนอนเคียงข้างกันบนโซฟา เริ่มเข้าใจกัน เจ้าของโยนลูกบอลให้ทั้งคู่เล่นด้วยกันไม่แย่งกันอีก เหมียวและหมอกนอนกอดกันบนพรมหน้าบ้าน